ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ กบตำแตง รสชาติจัดจ้านมากเลยนะคะ <laughs> สามีกิน สลัดไปแต่กบก็จะกินตำแตงนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหม แต่กบก็จะย่างหมูด้วยนะ สามีเขาก็กินของเขาไปค่ะ กบก็จะกินของกบไปค่ะ
ไม่ใช่ วันนี้กิน ตำแตงด้วย
<laughs> สามีบอกวันนี้กินตำแตง จริงๆตำแตงเนี่ยมันก็ ลดความอ้วนได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราแบบว่าไม่กินแบบว่าอะไรที่มาร่วมด้วยหมายความว่ากินเส้นขนมจีน หรือว่ากินหมูย่างไก่ย่างไก่ทอดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้ากบ คิดว่านะ ถ้าเรา ตำแตงแบบนี้แล้วก็เอาไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างแบบว่าไก่ย่างเกลือหรือแบบ เหมือนไก่ย่างพริกไทยดำนะคะ ก็มากินอันแบบกินกับส้มตำมัน ก็จะ ลดความอ้วนได้เหมือนกันเนาะ ถ้าเรากินแค่นั้นเราไม่ต้องเพิ่มเส้นนะคะ กบก็ว่ามันก็โอเคนะคะเพื่อนๆ เนาะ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  วันหลังเดี๋ยวกบจะตำแตงแล้วก็ ทำไก่ย่างพริกไทยดำให้สามีกบดีกว่า มันก็น่าจะ ลดความอ้วนได้เหมือนกันนะคะ ให้เขากินแค่นั้น ก็พอ <laughs> ไม่ต้องกินเพิ่มแบบมีเส้นขนมจีนด้วยหรือข้าวอะไรแบบนี้ ก็ถือว่า โอเคนะคะ วันนี้
3 กิโลแล้ว
โอ้ สามีกบบอกว่า ตอนนี้น้ำหนักเขาลดลงมา3กิโลแล้วนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ เย่เย่เย่ก็ดีใจกับคุณสานะคะ ที่เขาแบบว่า แค่3วันเองนะคะ คลิปนี้ก็คือหลังจากที่สามีกบออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไดเอทก็ไม่เชิงว่าไดเอทนะคะ กินพวกสลัด นะคะ ก็น้ำหนักลดลงมา3กิโลนะคะ ก็ถือว่า เป็นข่าวดี <laughs> เพราะว่าเขาก็ทุ่มเทนะคะเพื่อนๆเขาก็ทุ่มเทแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมีวินัยกับตัวเขาเองนะคะ ว่าเขาอ่ะแบบเขาตั้งใจทำแล้วก็เกี่ยวกับกบด้วยนะ กบก็ผอมลงนะ กบก็ยอมรับว่าเขาผอม กบก็ผอม เพราะว่าอะไร กบก็ถามว่ากบอยากกินอาหารอร่อยอร่อยไหมกบบอกเพื่อนๆได้เลยนะ ว่ากบนี่อยากกินอาหารอร่อยอร่อยมากเลยนะ กบสารภาพเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า กบก็เป็นคนชอบกินเนาะ แต่สามีเขาลดน้ำหนักแบบนี้ กบก็ไม่อยากที่จะกินอาหารให้เขาจะต้องมีความหิวด้วยนะคะ กบก็เลยคุยกับสามีว่า เอางี้ไหม เวลาที่รักออกไปวิ่งตอนเช้ากบก็จะกินอาหารไม่ให้เขาเห็น <laughs> สามีบอกโอ้โหมันทรมานไปไหมที่รัก แต่กบคิดว่าการที่เราช่วยกันนะคะ หมายความว่า สามีเขาต้องการที่จะ ลดน้ำหนักนะกบก็จะต้องแบบว่าก็ช่วยกัน ไม่ใช่ว่าสามีลดน้ำหนักแต่เมียแบบโซยอาหารอร่อยอร่อยก็จะทำให้เขาชวนให้เขาหิวอ่ะ
ห้ามกินอาหาร
โอ๊ยตกใจ โอ้ please อ๋อตกใจอยู่ๆมาคุย กบก็
ห้ามกินอาหารอีสานเด็ดขาด
โอ๊ยเพื่อนๆกบกำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่แล้วอยู่ๆมาคุยใส่หูแบบตกใจมากเลยอะแบบโอ้โหตกใจจริงๆก็คืออย่างที่กบบอกนะคะเราก็กบก็จะต้องเป็นกำลังใจให้เขาแบบว่าช่วยเขานะ เหมือนกับประมาณว่าเขา ไม่ทานอาหารแซ่บๆถ้าทานอาหารแซ่บๆเขาก็จะน้ำหนักขึ้นช่วงนี้เขาลดพวกอาหารแซ่บๆก็จะทำให้เขาผอมลงนะคะกบก็จำเป็นที่จะต้อง ห่างหายนะคะห่างหายจากอาหารแซ่บๆแต่อาหารแซ่บๆของกบหมายความว่าถ้ากบกินตำแตงหรือกบกินส้มตำกบจะต้องมีหมูย่างไก่ย่างแล้วก็ขนมจีนแบบอร่อยแซ่บๆอะไรแบบนี้ความหมายของกบแบบนั้นนะคะ เขาก็แบบแล้วสามีกบ control ตัวเองไม่ได้เพื่อนๆเขาอ่ะจะเป็นคนประเภทที่แบบว่า เขากินอาหารแบบ enjoy แล้วก็มีความสุขก็คือกินจนเพลินแบบเบรกตัวเองไม่ได้จริงๆเพื่อนๆคะเอาจริงๆแล้วเนี่ย กบว่าการกินอาหารเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะกินมากกินน้อยจะลดน้ำหนักได้หรือลดไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแต่สามีกบยอมรับเลยเขาบอกว่าเขา control ตัวเองไม่ได้เพราะว่าถ้าเขากินอาหารอร่อยอร่อยมันก็จะเพลินพอมันกินเพลินแล้วมันก็จะอ้วนอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเขาก็กินแบบ กินเพลิน เอางี้ดีกว่ากินเพลินก็ทีนี้ การที่กบจะอย่างที่กบบอกนะว่าเขากินอาหารแบบนี้แล้วกบมากินอะไรแซ่บๆเขาก็อยากกินด้วยก็เลยแบบว่าคิดเองว่าถ้ากบแบบหยุดการอาหารแซ่บๆสักพักหนึ่งแล้วก็ให้เขากินอาหารของเขาไปแล้วก็ เราก็กินอาหารของเขาได้ด้วย <laughs> กบก็ ถือว่าให้กำลังใจเขาไปอีกทางนึงแต่เขาก็ดีใจนะว่าเขาลดน้ำหนักได้ตั้ง3 กิโลนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ โอเคค่ะกบก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าหลังจากที่กบทำอาหารลงไปแบบหรือว่าเขาทานอาหารแบบ เพื่อสุขภาพแล้วน้ำหนักเขาลง หรือว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะคะกบก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะคะที่คอย support นะคะคอยเป็นกำลังใจให้กบถึงแม้ว่ากบก็ไม่ได้ทำอาหารไทยแล้วนะคะช่วงนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นอาหารแนวนี้ก็ยังมาให้กำลังใจกบเสมอนะคะเพื่อนๆกบก็ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณกำลังใจมิตรไมตรีดีๆที่มีให้กบนะคะเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะขอบคุณจริงๆค่ะกบไปแล้วนะคะกบก็นำมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสถานการณ์ตอนนี้น้ำหนักสามีกบลงมาแล้ว3 กิโล โอเคค่ะไปแล้วนะคะรักษาสุขภาพกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย